โชว์ skill ในการตักปลานะคะ กระทะนี้กี่ตัวคะพ่อค้า
กระทะนี้เกือบสามสิบตัวนะครับ
เรา ทำตัวใหญ่ขึ้น กระทะหนึ่งก็จะได้ประมาณนี้ แต่ตอนทำตัวเล็กนี่กระทะหนึ่งได้เกือบห้าสิบตัวนะคะ เพราะกระทะเราใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มเลย
ต้องหมั่นปรับไฟนะครับท่านผู้ชม
ต้องปรับไซส์
ถ้าแรงเกินเราก็เบาลง แต่อย่าให้อ่อนเกินนะครับ ปาท่องโก๋อ่ะผมบอกไปทุกคลิปทุกคลิปนะครับว่าปาท่องโก๋ให้ใช้ไฟอ่อน ไฟอ่อนกระทะหนึ่งเนี่ย ให้ทอดให้ได้ สี่ถึงห้า นาทีนะครับ ปลาเขาจะกรอบมาก
ดู skill ในการติดปลา เป็นแถวสวยงาม มีลูกค้าหลายคน ชอบมาดูการสับปลาของพ่อค้ามากเลย แล้วก็ติดปลา แล้วก็ลงกระทะ บอกว่าสวยงาม เป็นท้องเรื่อง สวยงาม ตามท้องเรื่อง ช่วยเขี่ยหน่อย ปลามันตัวใหญ่ถ้าไม่เขี่ยมันจะ แบนๆเรียบๆ ไม่ค่อยสวย
ถ้าเราใช้ไฟแรงเกิน ปลามันจะสุกไวนะครับ
ท่านผู้ชมสังเกตไหม พ่อค้าอาจจะชอบใช้ตะเกียบแค่ข้างเดียว แต่แม่ค้าจะใช้เป็นคู่นะ ชอบมีคนมาแซวหลายคนละ <laughs> เก่งเกิน พ่อค้ามีความสามารถเกินใช้ตะเกียบข้างเดียว วันนี้มาลงคลิปสั้นๆนะคะ ถ่าย skill การทำของพ่อค้าเฉยๆ แล้วก็กำลังจับผิดพ่อค้า
เดี๋ยวมาดู <coughs> เดี๋ยวมาดูแถวนี้นะครับ ว่าจะสุก สวยงามไหม <laughs> สูตรปาท่องโก๋ สูตรซาลาเปา พ่อค้าก็ทำลงไว้ให้แล้วนะครับ เข้าไปดูกันได้ ในช่องอาทิตย์ CHANNEL นะครับ เข้าไปดูได้ มีหลายคลิปเลยนะครับ ที่ทำไว้ นี่นะครับ
สวยงาม ค่อยๆเทนะ เดี๋ยวมันจะแตกออกจากกัน นี่สวยไหม นี่ใหญ่เท่าฝ่ามือพ่อค้าเลยค่ะ
ที่พ่อค้ามาทำคลิป ถ่ายคลิปที่ตลาดนะครับเสียงมันก็จะดังหน่อยเนาะตลาด
ปรับไฟนะคะ
ป้องเป้งป้องเป้งเขาสับหมูบ้างทำอะไรกันบ้างก็ดังหน่อย ทำขายกันจริงๆสูตรที่สอนไปที่ลงไปก็ ทำพวกของพ่อค้าก็ทำขายเองครับ พ่อค้าทำขายยังไงก็บอกกันไปอย่างนั้น
ได้เวลาพลิกแล้วนะ
อย่าให้อย่าให้นานเกิน นานเกินกว่าห้านาทีครับอย่างนั้นมันมันจะกลายเป็นแช่น้ำมัน มันจะอมน้ำมันครับ มันไม่ได้มันไม่ได้ทอดละ
นี่เด้
แต่ก็จะให้ไวเกินถ้าไว ผิวของเขาเนี่ยจะดำๆนะครับมันจะไหม้
จะดำเป็นจุดๆอะค่ะ จะไหม้แล้วก็มันจะกรอบไม่นาน
มันจะไม่เหลือง
เหมือนกรอบตอนช่วงที่ว่าเราเอาขึ้นเฉยๆพอพักสักพักหนึ่งพอสะเด็ดน้ำมันเนี้ยมันก็จะกลายเป็นนุ่มๆเหมือนเหนียวๆไปค่ะเพราะเราใช้ไฟแรงเกินเหมือน เปรียบเทียบกับอะไรดีเนาะ เหมือนหมูไหม้อะไรประมาณนี้ค่ะ มันจะไหม้ข้างนอกดิบข้างในอะไรประมาณนี้ นี่ซาลาเปาของเรา เดี๋ยวสักพักพ่อค้าก็จะทอดเพิ่ม ปาท่องโก๋สวยงามมากเลย ตอนนี้รอลูกค้าอย่างเดียวนะคะ เดี๋ยวก็หยิบให้ลูกค้าสองเจ้าก็หมดถาดพอดี เราก็เลยต้องทอดขึ้นเรื่อยๆอืม จ้ะสวยงาม ยังไม่มี ยังไม่มีลูกค้าเดินนะคะ มีแต่ แม่ค้า
แมว
แมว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 
แม แป้งปาท่องโก๋นะครับเวลาเหลือก็ทำกินสมมติว่าทำกินทำขายก็ได้นะครับถ้าถ้าเหลือเก็บได้นะครับเก็บใส่ตู้ ใส่ตู้เย็นไว้ ถ้าเป็นแป้งปาท่องโก๋พ่อค้าแนะนำให้ให้ใส่ช่องฟรีซนะครับ แต่ถ้าเป็นแป้งซาลาเปาให้ใส่ช่องธรรมดาก็ได้ ใส่ไว้ แล้วก็เวลาเราจะทอดเราก็กะเวลาเอาเอาออกจากช่องฟรีซมา ให้แป้งมันละลาย
จากแป้งแข็งๆให้มัน
แต่ ไม่จำเป็นต้องแบบให้แป้งมัน
นุ่มๆ
ละลายเหลวเลยก็ไม่จำเป็นนะครับแค่ละลายให้เราตักทำได้ก็พอ แป้งเย็นเย็นก็ทำได้ครับสูตรของพ่อค้าไม่จำเป็นต้อง ให้แป้งเป็นอุณหภูมิปกตินะครับ ออกจากตู้มาเย็นเจี๊ยบทอดได้เลย พองฟูกรอบเหมือนเหมือนเดิม ไม่ต้องกลัวนะครับ
การันตีจากพ่อค้านะคะ
ไม่ต้องรอให้แป้งมันเออหายหายเย็นก่อนค่อยมาทอดไม่ต้องนะครับ ออกมาเย็นๆอย่างนั้นแหละตัดทอดได้เลยไม่ต้องกลัวครับ ถ้าหากว่ามันไม่เป็นน้ำแข็งเลยนะครับ
ท่านผู้ชม
รับรองได้เดี๋ยว คลิปหน้าเดี๋ยวพ่อค้ามาทำให้ดูนะครับแป้งที่ว่ามันยังแข็งๆอยู่ ถ้ามันแข็งอยู่เราก็ตัดเอาขอบๆนะครับตัดขอบๆมาทอดก่อนได้
ลืมบอกว่าพ่อค้าแม่ค้าขายอยู่ที่ตลาดคลองขวางนะคะ เพชรเกษมหกสิบเก้าอยู่ที่กรุงเทพ แป๊บนึงนะ ตักแล้วนะ สวยมาก ลืมบอกไปว่าร้านพ่อค้าแม่ค้าค่ะตั้งอยู่ที่ ตลาดคลองขวางซอยซอยเพชรเกษมหกสิบเก้านะ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดได้มารับชม ผ่านช่องอาทิตย์ CHANNEL อะค่ะ อยากมาอุดหนุนก็มาได้นะคะ ที่พ่อค้าก็ตักเสร็จแล้วนะ
นะครับ งาม
สวยงาม
สนใจอยากจะทำก็ เข้าไปดูได้นะครับพ่อค้าสอนปรุงเครื่อง สอนปรุงเครื่องสอนนวดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น สี่โลห้าโลหรือว่าหนึ่งกิโล พ่อค้าสอนไว้หมดละถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็สอบถามมาได้ครับ ยินดีตอบนะครับทุกคอมเมนต์เลย
งั้นวันนี้พ่อค้าแม่ค้าไปก่อนนะพ่อค้ามีอะไรจะพูดไหม
ครับขอจบคลิปแค่นี้นะครับวันนี้ก็ มาทอดปลาให้ดูกันจะทอดแบบเรื่อยๆลงให้ดูกันเรื่อยๆเผื่อ ลูกค้าท่านไหนอยากจะสอบถามอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปมานะครับวันนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะครับฝากช่องอาทิตย์ CHANNEL กับพ่อค้าแม่ค้าด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ครับ